สวัสดีทุกๆคนนะครับผม สวัสดีทุกๆคนนะ ก็วันนี้นะครับผมก็ได้ไปเขาเรียกว่าไง เปิดเรียนนะครับผม เปิดเรียนวันแรก ตัดผมมาเลยนะครับผม ตัดผมมาเลยนะ ก็อยากจะบอกว่า <laughs> รถติดมาก แล้วก็คนก็เยอะมากเลยนะครับผม ผมก็ตัดผมมาใหม่นะครับผม ก็แบบเท่จริงๆ เท่มากๆ นะครับผม ก็อยากจะบอกว่า เป็นไงนะครับผมทุกคนนะ ก็อยากจะบอกว่าทุกคนนะครับผม เป็นยังไงบ้าง แล้วก็รถติดหรือเปล่า คนเยอะหรือเปล่าที่นู่น มีใครมาสายหรือเปล่า ยอมรับซะมาดีๆ ดูผมสิ ตื่นตั้งแต่ตี 5 คิดดู เอากันให้ตาย โอ้ ยุกยิกยุกยิก นั่นคือผมนั่นแหละ ผมก็อยากจะบอกว่า หล่อ หล่อ <laughs> แหม แล้วมันอวดหล่อ ผมก็ไม่ได้หล่อขนาดนั้นหรอกครับผม ก็อยากจะบอกว่า ก็อย่าลืมนะครับผม กด Subscribe นะครับผม กดถูกใจนะครับผม บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับผม เดี๋ยวเจอคลิปใหม่นะ บ๊ายบาย